สวัสดีมื้อนี้เราก็มาเบิ่งแมคโคร เขาวางท่อ พีอี ท่อน้ำใส่โซลาร์เซลล์ ใส่มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วเอาไว้สูบน้ำประหยัดไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ใส่ เลย โซลาร์เซลล์ <coughs> ขุดมาตั้งแต่เมื่อเช้ารถแมคโครมันตัวน้อยมันบ่ค่อยแห้งกันเลยขุดซา ขี้เกียจแล้ว ขุดไป วาง
ฝังไว้ลึกไหมน่ะ
ฮะ ตรงเนี้ย ไม่ลึกเท่าไหร่หรอก เราเอาสีขุดเอาสีทอดไปหน่อย ฝังแค่ ฟุตบาทมันอ่ะ เดี๋ยวมาลื้อฮะ
จะหนีป่าคอนกรีตนู้น งั้นยกขึ้นมาหน่อยกันเลย
ไหน
เดี๋ยวผมจะยกดินขึ้น
ไม่ก็เดี๋ยวขูดนี่ก็ขูดไปอ่ะพอเห็นท่อแล้วก็ขูดข้ามมันไปสักกระจบเพราะว่ามันมีท่ออยู่เนี่ยสองท่อนเพราะผมร้อยสายไฟมันมีสองท่อนอยู่นะผมให้ นั่นเขาฝังไว้ ผมมีสองท่อนใช่ไหมสายไฟลอยที่นี่มันหลุดไปก็ยังไม่ได้เอามีดมาตัดมาแก้กัน เพราะว่าถ้ามันมีแรงจริงๆก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำอ่ะ
มันลงไม่ได้เนาะ
ฮะ
มันลงไม่ได้
ลงได้ก็ใครจะมาลงอ่ะเพราะผมต้องมาลงเองกันเลยไม่ต้องเพราะว่าน้ำมันยังอยู่น้ำนุ่นก็ใช้ได้อยู่อ่ะ ก็เลยต้อง นี่ดิมาถึงเดี๋ยวขูดดูแล้วก็ขูดพวกนี้ออกหน่อย
ใช่แล้วผมจะยกมันขึ้นไง
ทีเนี้ยเนี่ยเอาดินขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องถึงประกบลงง่ายง่ายง่ายหน่อยเดี๋ยวนั่นมันไหลลงคลองลงอะไรเดี๋ยว เขาว่าเอา ทีแรกทางนู้นน่ะทำนั่นผมให้ขุดขึ้นทางนี้หมดแหละเพราะว่าเราจะได้ง่ายวะเดี๋ยวเราดันเราก็ได้ทีนี้ใช่ไหมอ่ะ
กลัวมันขวางไง
เราวีไม่ฝางหรอกจะมาขวางอะไรเราแค่นั้น เดี๋ยวก็วางท่อใส่เดี๋ยวร้อยสายไฟก็กบแล้ว
ท่อนี้บางเร็วคืบก็ไปแล้วมันไม่ได้ต่อ
แต่ถึงว่าสิ
ท่อไม่ได้เชื่อมเนอะ
เนี่ยเดี๋ยวมาถึงก็ขูดเคลียร์ออกให้หน่อย
ใช่ใช่จะดูว่ามันอยู่ลึกหรือเปล่า
นั่งลง แล้วก็ขุดถ้าไม่นั้นเราก็ข้ามมาค่อยๆโค้งๆขึ้นหน่อย
เดินขึ้นอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวต้องสูบน้ำใส่อีกเดี๋ยวเดือนหน้านี่ต้องเก็บน้ำอีกหน่อยละ น้ำคงไม่พอหรอก
อันนี้ปั๊มอะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้ใช้ปั๊มอะไร
ผมก็ใช้วีดธรรมดานี่แหละมันก็ไหลขึ้นเนี่ยพอข้ามนี่ก็ไปเนี่ย โอ้
ผมเห็นแล้วท่อมันอยู่ตรงนั้น
ไปเที่ยวกันนะ ตอนนี้กำลังสิวางสายไฟ ป้อมน้ำ ด้วยแสงโซลาร์เซลล์ตอนนี้เฮ็ดแผงหลับไปละ สระน้ำนี่สระ นิสะนิสะ ไป อุ้ยกินนี้ไม่ ต้องเอาไปสอดนู่นกันเนาะ ทำไปสอดนู่นก็ไม่ได้อีก
วิ่งเลยไปแล้วนะ
เอาสอดเลยสอดเลยสอดเลยทางนี้สอด นั่นแหละสอดเลย
ใช่พ่อมาก่อนเลย
เออสอดไปก่อน สอดเลยสอดเลยเอาใส่ท่อก็ได้เอาใส่ท่อแล้วก็รวมสวมแล้วก็สอด เอา เดี๋ยวก็รูดเอาท่ออันเหลืองเรื่องไหนเนี่ย
เอา อันนี้ท่อเขียนเขียนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เอาท่อเหลืองเลย เดี๋ยวเข้าข้องงอไม่ได้เอาท่ออันเหลืองใส่อันนี้ เอา เหลืองใส่เลย เอาสวมสวมสวม
เอาให้ใส่เอา
เอาสวม
สองเส้นพอไหมเนี่ย
เอ๊ะ
สองเส้นมันโผล่เลย
โอ้
ใช่เราจะต่อไง
เอ๊ะ
เราต่อทีเดียวให้มันโผล่เลยเนี่ย
อันนั้นใส่ไปอีกใส่สองเส้นก็ได้ใส่เส้นหนึ่งก่อนก็ได้สองเส้นก็ได้ให้มันโผล่เนี่ยแล้วก็นั่นละเดี๋ยวถึงไปสอดข้างนอก สวมไปก่อนสวมไปก่อน เออสวมไปก่อน เอาสวม เอารูดไว้อีก อันนี้มีข้อต่อไว้เนี่ย
มีต่อ
เอาข้อต่อมาใส่เลย เออมาข้อต่อมา
เอาเฮ้ยเปิดกาวมา เปิดกาวไหมจำใส่
ต้อง ใส่ไม่ต้องใส่ใส่มันหรอก มันมีรุดหรอก
ไม่ใส่
ใส่ก็ใส่ไว้ เอาสวมเข้าไปเลย เอาลูดไปทางนู้น
แปรงก็ไม่มี
ต้องใช้ปงใช้แปรง ตอนนี้กำลังวางท่อ ห้อยสายไฟเอาท่อสีเส้นนู้นมา ปะ สอดสีเส้นนู้นอ่ะ อย่าไปสนใจ กูกลัวเขาลักสายไฟมึงไงนี่ถ้าไม่เป็นประปากูเปิดบ้าน <laughs> กลัวเขาลักสายไฟ นี่เกือบแล้วละวาง ตอนนี้กำลังสวมท่อ PVC ใส่ สายไฟอยู่ สวม นี่เอาท่อ PVC สวมใส่เส้น ใส่นี่ สวมนี่จะขุดสวมไปพุ่น นู่นนะไปแล้ว ท่อไปอยู่ไหนอะ
ท่อปลายนู้นไหนวะ
ฮะ
ท่อปลายนู้นอยู่ไหน
ท่อไหน
ปากนู่นน่ะ ตรงไหนท่อ
เอาทางเล็กมาทางนี้ เอาทางเล็กเข้า หัวไปนู่น นั่นแหละ ต่อก็ได้ยังไม่ต่อก็ได้ต่อเลยก็ได้เอา ทางเล็กทางหัวเฮ้ยทางนี้ไปนู่นสิ แล้วเอาไหนท่ออยู่ไหนอะ เส้นอยู่ไหนนี่ โอ้จะปิวไว้ไกลนักวะ เอา กาวทาหน่อย <coughs> เอาขึ้นใส่นู่นไป กาวทาหน่อยนี่เอาผ้าใส่สะพาน วางทำง่ายๆวาดใส่ สะพาน เดี๋ยวก็เกือบ ทีเนี้ยเอา4 5 6 ท่อนก็ได้มันถ้าเอาใส่ทีละน้อยเลยเดี๋ยวมันเข้าไปแล้วก็รูดมันรูดง่ายหรอก เอาสัก3 ท่อนก่อนไหมล่ะแล้วไปมันถึงเข้าสายไฟง่าย เอา ทากาวหน่อย เอาพาดเลย